สวัสดีครับ ก็ กลับมาอยู่กับรายการ Minegamer.TV นะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปเนิ่นนาน นะครับ เนื่องจาก คอมเจ๊งนะฮะ โอเค วันนี้เราอยู่กันเซิร์ฟเวอร์เดิมฮะ MC Family ฮะ 1.6.2 นะฮะ เดี๋ยวแปะ IP ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ โอเค เราโปรโมทกันไปแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมา สร้างบ้านกันนะฮะเป็นอย่างแรกที่ต้องทำในแต่ละเซิร์ฟเลยทีเดียว นะครับ ผมก็ หวังว่าบ้านของผมคงจะไม่โดนเกรียนหรือว่าโดนโดไปนะครับ เครื่องอาจจะแหลกบ้างก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เครื่องเพิ่งซ่อมฮะ มันเจ๊งฮะ ถามว่าเจ๊งเพราะอะไรฮะ น้ำแม่งหกฮะ ต้องไปทำนู่นทำนี่ใหม่หมดเลยฮะ ทำน้ำหกใส่เครื่องนะฮะ โอเค เราต้องหา ก็เนินเลยหาพื้นที่ที่เหมาะสมครับ รู้สึกว่าผมจะเห็น บันไดนะฮะ การแมปไม่โหลดนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะอย่าง ทำให้เราเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นด้วยเช่นกัน นะครับ เราจะลงไปที่ดันเจียนนะฮะ เดี๋ยวจะเจออะไรดีๆกับเขาบ้าง นะครับ ลงไป เจอดันเจียนด้วย ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับนี่ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยทีเดียว โอเค อันดับต่อไป ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะไปแล้วนะครับ ผมจะมาสร้างบ้านนะฮะ ไม่ได้จะมา ขุดแร่นะฮะ ถ้าขุดแร่นี่ผมเอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะครับ โอเค เราจะขึ้นไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะฮะ ผมมีวิธีนะฮะ เป็นการ เขาเรียกว่าบั๊กเกมเลยดีกว่าฮะ คือ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ขี้เกียจสอนนะฮะ บั๊กเกมที่อะไรเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะ การบั๊กเกมชนิดนี้ เป็นสิ่งที่ผมชอบบั๊กมากครับ แล้วตอนนี้เราโผล่ไหนนะครับเนี่ย โอเค เราโผล่อยู่ที่ หน้าบ้านใครก็ไม่รู้นะฮะ เราจะเดินนะฮะ เดิน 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 เดินเอ้ย เดิน เดิน แมปไม่โหลดนี่ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจุดที่มันเหมาะสมนะครับนี่ โอเค ตรงนี้แหละ เอ้ย ตรงนี้ไม่ได้ มีคนขุดแร่อยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลงไปก่อน ลงไปก่อน เฮ้ย ข้างล่างนี่มันแปลกๆนะเนี่ย เหมาะดีแฮะ เดี๋ยวนะต้องขุดทรายมาก่อนฮะ ดิน โปะไว้ตรงนี้ อันนะฮะ เดี๋ยวผมนะ เดี๋ยวเราผมว่ามาทำการนะ สอนบั๊กเลยดีกว่า เฮ้ย ผิดอัน ยาวเลยทีนี้ โอเค Property Open File Collection นะฮะ เข้าไปที่ Option ฮะ โอเค นี่ฮะ เกมมาเนี่ยฮะ ตรงคำว่าเกมมา เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเป็น 5.0 ฮะ โอเค กดเซฟเลย แล้วเราเปิดมาที่ Minecraft อีกทีฮะ โอเค เดี๋ยวนะฮะ เราต้อง คือการจะทำอย่างนี้นะคะ คุณต้องรีก่อนนะ ต้องรีเกมฮะ อุ๊ย รู้สึกว่านี่จะเป็นแร่เหล็กนะเนี่ย อ๋อ ใช่เลย จะสร้างบ้านก็เจอแร่เหล็กเลยครับ โอเค แร่เหล็ก แร่เหล็ก แร่เหล็กนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เพื่อความเนียนฮะ เพื่อความเนียน ทำการโปะดินนะ โปะดิน โปะดินลงไป แค่นี้ก็พอแล้ว โปะดินไปแค่นี้ก็พอ ขุดลงไป ขุด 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 ตรงนี้เป็นที่ที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่า คนนะคะ เขาจะเลือกขุดแร่ตรงที่มีคนบ้านเยอะๆนะ ซึ่งก็ยากมากนะคะที่จะโดนโด แต่ก็มีโอกาสอยู่เช่นกันนะครับ ขุดให้หมดนะฮะ ขุดไปเลยนะครับ ผมหวังว่าคลิปหน้านี่น่าจะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ นี่รู้สึกว่าผมจะเจอ โอ้โห มาเป็นหลุมเลย บอกอุดไว้ดีกว่านะคะรูตรงนี้ ขุดไปทางนี้ดีกว่า มาเป็นรูเหมือนกันเลยนะคะ มาเป็นรูเช่นกัน ไว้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 ถึงผมจะโดนโดบ้านผมก็ไม่เสียใจฮะ เพราะว่า ผมจะล็อกกล่องไว้นะคะ ล็อกกล่องล็อก หีบไว้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วฮะ โดก็โดไปฮะ บ้านผมสร้างจากหินกับดินฮะ จะทำอะไรก็ทำนะฮะ เหมือนคนนะฮะ ไม่แคร์สื่อนะฮะ ตุ้ยไม่ใช่นะฮะ ผมจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะ เพราะว่า ยอดวิวนี่ก็ ปัจจุบัน คลิปนี้ถ้าโพสได้ก็เป็นคลิปที่4นะฮะ ยอดวิวตอนนี้คลิปแรกถึงคลิปที่3นี่ ยังไม่ถึง50ยังไม่ถึง20ไม่ถึง30วิวเลยฮะ ชาแนลผมจะไปรอดไหมเนี่ย โอเค ทำอะไรก่อนดีนี่ ทำอะไรก่อนนี่ ทำนี่ก่อน ดินโยนไปก่อน โอเค เราต้องทำกล่องคราฟก่อนนะเป็นอย่างแรก เอ้า แหลกอีกเครื่อง เครื่องแหลก เอ้า โอเค กล่องคราฟ ใช้มาทั้งหมด4อันฮะ โอเค ได้กล่องมาแล้ว แค่นี้แหละครับ เราก็เก็บของไว้เลย อะไรที่ไม่ใช่ก็เก็บไปให้หมดเลยครับ นะฮะครับ เตาผิงมาด้วยก็ดีนะฮะ เอ้า โอเค มีป้ายอยู่2อัน ต้องทาป้ายคอมเมนต์นะฮะ โอเคจะเก็บของที่ไม่จำเป็นเลย นะครับ ไม่จำเป็น นี่ก็ไม่จำเป็นนะ นี่ก็ไม่จำเป็นอีกนี่ไม่จำเป็น อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ก็ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็นทุกอย่างนะฮะ นี่ก็ไม่จำเป็น โอเค บ้านของเราก็ผิดอันอีกขอโทษครับ ลืม โอเคสิ่งต่อไปที่ต้องทำ เผาเหล็กฮะ โอเค นี่ก็คือบ้านเริ่มแรกของผมเลยนะฮะ สิ่งต่อไปทำอะไรดี ตกแต่งบ้านนะ จะดีไหมเนี่ยตกแต่งบ้านนี้ ตกแต่งอะไรดีวะหน่อย โอเค ตกแต่งสักหน่อย จะได้ไม่ลำบากกับลูกหลาน ทุยไม่ใช่ ผมจะทำทำไมเนี่ยทำผิดแหละ ผิด โอเค ผมว่าทำนี้น่าจะสวยกว่า ผมจะทำเป็นอะไรดีล่ะเนี่ย ดีนะครับ อ๋อรู้แล้วว่าจะทำอะไร เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่าผมจะคราฟถูกไหมหรือเปล่าเนี่ย ผม เดี๋ยวนะยังไม่ต้องคราฟหรอกครับ ก็คือตอนนี้ บ้านของผมก็เสร็จแล้ว set home ก่อน โอเค บ้านของผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาต่อคลิปหน้านะครับ ทีนี้ก็ขอจบก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชม channel ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ